สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูพิมพ์นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเปล่าคะ ไหนใครรู้จักยกมือให้คุณครูพิมพ์ดูหน่อยค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆรู้จักโรคนี้แล้วนะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าอาการของโรคเป็นอย่างไร บอกให้ครูพิมพ์ฟังได้ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ โรคนี้นะคะ ถ้าเป็นก็จะมีอาการไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส มีอาการไอ บางคนก็เจ็บคอนะคะ และถ้าเป็นหนักๆเนี่ย จะหายใจลำบากเลยล่ะค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ เราจึงควรอยู่แต่ที่บ้านนะคะ ไม่ควรออกไปข้างนอก เพราะถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ย จะเสี่ยงติดเชื้อจากคนอื่นได้นั่นเองค่ะ แต่ก็มีบางครั้งที่เราจำเป็นจะต้องออกนอกบ้าน อย่างเช่นวันนี้ครูพิมพ์จะต้องออกไปซื้อของนอกบ้านค่ะ เด็กๆช่วยครูพิมพ์คิดได้ไหมคะ ว่าครูพิมพ์จะมีวิธีป้องกันตัวเองอย่างไร เมื่อต้องออกไปนอกบ้าน อืม อืม ใช่แล้ว การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาที่ปากและจมูกของครูพิมพ์ได้ค่ะ โดยวิธีการสวมนะคะ ต้องกดให้ลวดที่อยู่ตรงจมูกนะคะ แนบสนิทกับใบหน้ามากที่สุด ให้คลุมใบหน้ามากที่สุดเลยนะคะ เท่านี้แหละก็สามารถออกนอกบ้านได้แล้ว ไปกันเลยค่ะ ครูพิมพ์ถึงร้านขายของแล้วค่ะเด็กๆ อุ๊ย มีคนจามค่ะ เชื้อไวรัสโคโรนาก็หลุดออกมาด้วย ดีนะที่ครูพิมพ์สวมหน้ากากอนามัย เจ้าเชื้อไวรัสเลยเข้ามาที่จมูกและปากของครูพิมพ์ไม่ได้ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าอยู่นอกบ้านเด็กๆต้องรักษาระยะห่างกับคนอื่นไว้นะคะ เพราะเราไม่รู้ค่ะ ว่าจะมีใครเป็นโรคนี้หรือเปล่า ไปค่ะ เรารีบไปซื้อของแล้วก็รีบกลับบ้านกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปเถอะค่ะ ครูพิมพ์กลับถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อถึงบ้านครูพิมพ์รีบล้างมือถูสบู่นะคะ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าในเสื้อผ้าที่เราใส่ไปข้างนอก อาจจะมีเชื้อโรคติดมาก็ได้ค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆอยู่บ้าน ครูพิมพ์ก็มีกิจกรรมมาฝากเหมือนเช่นเคยค่ะ ให้เด็กๆออกแบบลวดลายหน้ากากอนามัยของเด็กๆเองนะคะ ครูพิมพ์มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดู แต่เด็กๆไม่ต้องทำตามตัวอย่างนะ ไปดูกันเลยค่ะ
เด็กจะออกแบบให้เป็นลวดลายแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ
ที่เด็กๆได้ชมนะคะ ก็คือผลงานที่ครูพิมพ์ออกแบบเอง ทีเนี้ยถึงตาเด็กๆแล้วค่ะ ครูพิมพ์จะรอดูลวดลายหน้ากากอนามัยของเด็กๆเหมือนกันนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ถ่ายภาพหน้ากากอนามัยที่เด็กออกแบบ แล้วส่งมาให้ครูพิมพ์ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูพิมพ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย